ราดน้ำกะทิลงไปจะได้ฉ่ำๆค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ครูจินดาการันตีเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ อร่อยกว่าทุกสูตรที่ครูเคยทำมาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมีมะม่วงอกร่อง จึงมาชวนเพื่อนๆทำข้าวเหนียวมูนสามสี ไว้ทานกับมะม่วงนะคะ มีสีเขียวจากใบเตยหอม สีม่วงจากดอกอัญชัน มาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกมาทำน้ำใบเตยสดกันค่ะ นำใบเตยมาปั่นใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ใครไม่มีเครื่องปั่นจะใช้วิธีตำด้วยครกก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนำมากรองด้วยผ้าขาวบางคั้นเอาเฉพาะน้ำค่ะ ตักแบ่งน้ำใบเตยออกเป็นสองส่วน ส่วนนี้ไว้สำหรับแช่ข้าวเหนียว ส่วนนี้ไว้สำหรับใส่ในน้ำกะทิตอนมูนข้าวเหนียว โดยให้ส่วนที่แช่ข้าวเหนียวมีปริมาณเยอะกว่าค่ะ ต่อไปมาต้มน้ำอัญชันเพื่อทำข้าวเหนียวสีม่วงกันค่ะ เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟรอให้น้ำเดือด พอน้ำเริ่มเดือดใส่ดอกอัญชันลงไป ใช้ช้อนคนเพื่อให้สีของดอกอัญชันออกมาผสมกับน้ำเยอะๆ อันนี้ครูใช้ดอกอัญชันสด ใครไม่มีดอกอัญชันสดใช้ดอกอัญชันแห้งแทนได้นะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 3-5 นาที จนน้ำมีสีอย่างนี้ ก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ นำน้ำดอกอัญชันที่ต้มไว้มากรองด้วยผ้าขาวบาง เอาเฉพาะน้ำจะได้น้ำใบเตยและน้ำอัญชันไว้สำหรับทำข้าวเหนียวมูน สีเขียวและสีม่วง นำข้าวเหนียวมาล้างให้สะอาด แล้วเทน้ำทิ้ง ล้างอย่างนี้จนน้ำล้างข้าวเหนียวใสนะคะ ครูล้างทั้งหมดประมาณ8น้ำค่ะ ล้างจนน้ำล้างข้าวเหนียวใสอย่างนี้ แล้วใส่ลงในกระชอนเพื่อให้สะเด็ดน้ำค่ะ เอาน้ำมะนาวบีบใส่ลงไปในน้ำอัญชันนิดนึง คนเพื่อให้น้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีม่วง นำข้าวเหนียวมาใส่ลงไปเพื่อที่จะแช่ไว้ค่ะ ใช้ช้อนคนอย่างนี้นะคะ สีใบเตยครูใช้ใบเตย 35 ใบนำมาคั้นด้วยน้ำ 550 กรัม แบ่งมาแช่ข้าว 500 กรัม และแบ่งไว้ใส่น้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวอีก 50 กรัม วิธีการเช่นนี้จะทำให้ข้าวเหนียวของเรามีสีสันสวยงาม โดยที่ไม่ต้องใส่สีผสมอาหารค่ะ ข้าวเหนียวสีม่วงใช้น้ำดอกอัญชัน 500 กรัมนำมาแช่ข้าวเหนียว และอีก 50 กรัม ครูแบ่งไว้สำหรับใส่น้ำกะทิตอนมูนข้าวเหนียวค่ะ ส่วนข้าวเหนียวสีขาวเป็นสีธรรมชาติ เราจึงไม่ต้องใช้สีอะไรเติมลงไปค่ะ ใช้สีธรรมชาติจากข้าวเหนียวเลยค่ะ ก็จะได้สีขาวจากธรรมชาติ สีม่วงจากดอกอัญชัน สีเขียวจากใบเตยหอม แช่ข้าวเหนียวทั้ง3สีทิ้งไว้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงค่ะ เมื่อแช่ข้าวเหนียวทั้ง3สีครบตามกำหนดเวลาแล้ว เรามาเตรียมนำข้าวเหนียวไปล้างเพื่อจะนึ่งเลยค่ะ เทข้าวเหนียวใส่กระชอนรองด้วยผ้าขาวบาง รอให้สะเด็ดน้ำค่ะ ห่อข้าวเหนียวด้วยผ้าขาวบางทั้ง3สี และใส่ลงในซึ้งเพื่อเตรียมนำไปนึ่งค่ะ ก่อนจะนำไปนึ่งเพื่อให้ข้าวเหนียวมีกลิ่นหอม ใส่ใบเตยลงไปนะคะ การที่เราวางใบเตยอย่างนี้ นอกจากช่วยให้ข้าวเหนียวเรามีกลิ่นหอมแล้ว ยังช่วยกั้นไม่ให้สีแต่ละสีล้นมาเลอะเทอะตอนที่เรานำไปนึ่งค่ะ นำน้ำมาใส่หม้อสำหรับนึ่งข้าวเหนียว ให้สังเกตนะคะ น้ำที่ใช้นึ่งจะไม่ให้เกินครึ่งนะคะ ให้ครึ่งพอดีหรือว่าให้น้อยกว่าครึ่งนิดนึง เพราะถ้าน้ำเกินครึ่งหรือน้ำเยอะเกินไปจะทำให้ข้าวเหนียวเราแฉะ ตอนนำไปมูนข้าวเหนียวจะติดกันไม่เรียงเม็ดไม่สวยค่ะ เมื่อน้ำเดือดจนได้กลิ่นหอมของใบเตยนำข้าวเหนียวมาวาง ปิดฝานึ่งไว้ประมาณ 30 นาที เมื่อครบ 15 นาทีให้มาพลิกกลับข้าวเหนียว เพื่อให้ข้าวเหนียวมีสุกทั่วถึงกัน ขั้นตอนต่อไปมาเตรียมกะทิมูนข้าวเหนียวกันเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้จะสำคัญมาก ข้าวเหนียวมูนจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้ 90% ค่ะ ครูใช้หัวกะทิสดคั้นแห้ง กะทิสดคั้นแห้งหมายความว่านำมะพร้าวมาคั้นโดยที่ไม่ใส่น้ำ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไป คนให้เกลือกับน้ำตาลทรายละลายค่ะ นำกะทิมาตั้งไฟอ่อนๆ คนไปเรื่อยๆโดยไม่ให้กะทิเดือดนะคะ คนไปจนกะทิเริ่มร้อน เดือดริมขอบหม้อ ก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ จะเห็นว่าน้ำกะทิของเรามีความใสอย่างนี้นะคะ อันนี้ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ ตักแบ่งน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวเป็น3ส่วน เพื่อมูนข้าวเหนียวแต่ละสี ส่วนที่สีเขียวใบเตยก็ให้นำน้ำใบเตยมาใส่ลงไปค่ะ นำน้ำกะทิสีเขียวที่ใส่น้ำใบเตยมาตั้งไฟอีกครั้ง เพื่อให้น้ำใบเตยอุ่นๆ จะทำให้ข้าวเหนียวมูนของเราไม่เสียง่ายค่ะ ต่อไปมาทำสีม่วงน้ำดอกอัญชันกันค่ะ นำน้ำดอกอัญชันมาใส่ลงไปในน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียว นำมาตั้งไฟและคนเบาๆเพื่อให้น้ำดอกอัญชันเข้าผสมกับน้ำกะทิและให้น้ำดอกอัญชันสุกพร้อมกับน้ำกะทิที่ใช้มูนข้าวเหนียวค่ะ ครบ 15 นาทีมาพลิกข้าวเหนียวค่ะ ปิดฝานึ่งไว้ต่ออีกประมาณ 15 นาทีค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวเรานึ่งสุกแล้วนะคะ มามูนข้าวเหนียวกันเลยค่ะ นำน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในข้าวเหนียวเลยค่ะ ใช้ช้อนคนข้าวเหนียวให้ผสมกับน้ำกะทิให้ทั่วค่ะ ทำอย่างนี้ให้ครบทั้ง3สีนะคะ นำแผ่นพลาสติกมาคลุมข้าวเหนียวและพักไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ ระหว่างรอข้าวเหนียวมูนได้ที่ เรามาทำน้ำกะทิเค็มไว้ราดข้าวเหนียวมูนกันเลยค่ะ นำแป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปในน้ำกะทิและคนให้แป้งข้าวเจ้าเข้ากันกับน้ำกะทิ ใส่เกลือลงไป นำไปตั้งไฟคนด้วยไฟอ่อนๆจนแป้งข้าวเจ้าละลายเข้ากับน้ำกะทิและมีความรู้สึกว่ากะทิข้นค่ะ ไม่ต้องให้เดือดนะคะ ให้น้ำกะทิเริ่มร้อนและแป้งข้าวเจ้าสุกก็ใช้ได้ค่ะ คนให้น้ำกะทิหนืดประมาณนี้ก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้หนืดเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนน้ำกะทิเย็นก็จะมีความหนืดเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกค่ะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟยกลงเลยค่ะ เมื่อพักไว้ครบ 30 นาทีมาเปิดข้าวเหนียวเพื่อพลิกกลับด้านค่ะ ทำอย่างนี้ให้ครบทุกสีนะคะ เมื่อพลิกกลับด้านข้าวเหนียวเสร็จแล้ว เอาพลาสติกมาปิดคลุมไว้พักไว้อีกประมาณ 30 นาทีค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลามาเปิดดูข้าวเหนียวมูนของเรากันเลยค่ะ ข้าวเหนียวเรียงเม็ดสวยมากเลยค่ะ จะเห็นว่าข้าวเหนียวเรียงเม็ดสวยงามเป็นมันวาว น่าทานมากๆเลยค่ะ ลองชิมดูรสชาติกันนะคะ ข้าวเหนียวนุ่มมันหวานเค็มกำลังดีสรุปว่าอร่อยมากค่ะ สูตรนี้อร่อยกว่าทุกสูตรที่ครูเคยทำมานะคะ สีใบเตยก็จะมีสีเขียวสวยงามจากธรรมชาติ อันนี้ครูไม่ได้เติมสีสังเคราะห์ลงไปเลยนะคะ เป็นสีจากใบเตยล้วนๆค่ะ สีม่วงจากดอกอัญชันก็เหมือนกัน ไม่ได้เติมสีลงไป สรุปแล้วจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ มาเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ มาปอกมะม่วงกันเลยค่ะ วันนี้ครูมีมะม่วงอกร่อง หอมหวานมันเนื้อนุ่ม ทานกับข้าวเหนียวมูนอร่อยมากค่ะ ข้าวเหนียวมูนสามสีมะม่วงอกร่องของเราก็จัดเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ครูจินดาการันตีเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ อร่อยกว่าทุกสูตรที่ครูเคยทำมาค่ะ ใส่ถั่วลงไปนิดหน่อย เพื่อให้ข้าวเหนียวของเราน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ราดน้ำกะทิเค็มลงไปเพื่อเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ หากใครชอบกะทิก็ราดเยอะๆลงได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน วันนี้ครูขอจบการทำข้าวเหนียวมูนสามสีทานกับมะม่วงอกร่องแต่เพียงเท่านี้ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ